สวัสดีค่ะ วันนี้ วันที่ 20 นะคะ 20 ธันวาคม 2563 ไปเลือกตั้งกันแล้วยังคะ ไปมาแล้วนะคะ ไปมาแล้วก็นั่งผิงไฟกับแมวนะคะ นั่งผิงแดด อันนี้เหมียวบุญรอด เหมียวบุญรอด ลูกแม่เล็ก บุญรอดโชว์หน้าก่อนสิ บุญรอดทำอะไร นั่งผิงแดดเหมือนกันใช่ไหมบุญรอด บุญรอด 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 บุญรอดนั่งผิงแดด แม่เล็กเองไปเที่ยว นั่งผิงแดดกับบุญรอดนะคะ นู่นตาสุกนั่งอยู่นู่น อ่ะ โชว์ความน่ารักของบุญรอดแค่นี้ก่อนนะคะ